จิตที่มีสมาธิตั้งมั่น กับจิตที่มีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวมีความหมายเหมือนกันหรือไม่ และข้อที่สองภายหลังจากที่จิตมีสมาธิตั้งมั่นแล้ว มีความรู้สึกว่าจิตจะอยู่กับกายนานขึ้น จิตจะไปเกาะคิดหรือคิดถึงสังขารปรุงแต่งหรือสัญญาเก่าน้อยลงอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ครับ
ใช่ก็เป็นลักษณะอย่างนั้น ก็ จิตที่มีอารมณ์อันเดียว มันก็ เหมือนจะกว้างกว่า แบบ เรามีอารมณ์อันเดียวแล้วยังไม่เป็นสมาธินะ ก็เลยมี จิตที่มีอารมณ์อันเดียวที่เรียกว่าเป็น สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะอย่างเรา ตั้งใจที่จะ ละ อกุศลอยู่ในจิตอยู่เรื่อยๆอย่างเจริญสัมมาสังกัปปะอย่างเนี้ยนะ ก็เป็นจิตที่มีอารมณ์อันเดียวหรือว่า เราอยู่ในสติปัฏฐานสี่นะตามเห็น ธรรมในธรรมทั้งหลายเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือนะ ซึ่งอาจจะไม่เข้าสู่ปฐมฌานทุติยฌานอย่างนี้นะ ซึ่งก็พระเจ้าก็จัดเป็น พวกทุกขาปฏิปทานะซึ่งมีทั้งขิปปาภิญญาแล้วก็ทันธาภิญญานะ สำเร็จเร็วกับสำเร็จช้าขิปปาภิญญาก็สำเร็จเร็วทันธาภิญญาก็สำเร็จช้า นะ อันนี้ก็เป็นจิตมีอารมณ์อันเดียว นะซึ่งเป็นเหตุให้เราเห็นการเกิดการดับ <coughs> ได้ นะ แต่ถ้ามีอารมณ์อันเดียวแล้ว ตั้งมั่นมากขึ้นจนเข้าถึง สัมมาสมาธิ นะในฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่นะ หรือเข้า ถึงอากาสานัญจายนะวิญญาณัญจายนะอันก็เป็นสมาธิ นะ เก้าระดับที่พระเจ้า ได้แบ่งเอาไว้นะ ว่าทั้งหมดก็จะมีเก้าระดับอย่างนี้ นี่ก็คือมุมต่างกันนิดหนึ่งอย่างนี้
ครับพอดีก็เนื่องกันอีกคำถามหนึ่งตามความเข้าใจที่พระอาจารย์แสดงธรรม เมื่อวานนี้นั้นการบรรลุธรรมได้ต้องมีสมาธิขั้นปฐมญาณปฐมฌานขึ้นไปหรืออย่างน้อยต้องเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะอันนี้เข้าใจถูกต้องไหมครับ
นะใช่ใช่
ครับ แล้วก็สามารถที่จะปฐมฌานในอิริยาบถอื่นที่ไม่ใช่อิริยาบถนั่งได้ไหม ได้ไหม
ปฐมฌานในอิริยาบถอื่นใช่ไหม
ฮะที่ไม่ใช่นั่ง
อ๋อได้เพราะว่าที่ผู้เจ้าตรัสที่ยืนเดินนั่งนอนอันเป็นทิพย์ไง ว่า หน้าที่ใดที่เธอเนี่ยนะเข้าปฐมฌานนะทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน นะซึ่งจะตรัสไว้ในท่ายืนเดินนั่งและนอน พระองค์จะเรียกสถานที่นั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ นะอันนี้ก็ทำให้ เราทราบว่าการเดินการนอนนะ สามารถเข้าฌานที่หนึ่งสองสามสี่ได้ทั้งหมดนะ
ครับ